และกล่าวต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ภายใต้โครงการ NSO Data Camp Data Near You ขับเคลื่อนอนาคตด้วยข้อมูล
สำนักงานสถิติแห่งชาติเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในการจัดเวทีแห่งการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะได้เปิดโอกาสให้กับน้องๆนิสิตนักศึกษาจากหลายสถาบันนะคะหลายคณะได้รับความรู้ทักษะจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ
ลุกขึ้นตัวสองรอบ
โอเค งั้นเดี๋ยวบอกก่อนว่า passion ของเราอ่ะคืออะไรแล้วใช้เวลากี่เปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับพวกเรา
เยี่ยมจริงๆ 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 ชอบเลยชูเรารอดทุกคน
พวกเราโลบอ
พวกเรามาจากทีมหัดชื่อหัดหัด
วอฟเฟิลยังมีรูแต่เมื่อไหร่ยูจะมีใจ
รับสายหน่อยนะคะ นะคะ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 
ชื่อทีมว่าเรากลุ่มลิงก์ลพบุรีครับผม
พวกเรากลุ่ม Golden Radio นะคะ ถึงกล้องจะเบลอแต่มองเธอชัดเจนแน่นอนค่ะ
ขอให้น้องๆทุกคนนำความรู้ที่ได้วันนี้ไปใช้ในการไม่ว่าจะเป็นดำรงชีวิต ไม่ว่าจะการไปหางาน วางแผนในการเรียนต่อ หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ เรารู้จักและว่าข้อมูลเนี่ยมันสำคัญยังไง แล้วรู้จักใช้ยังไง
กิจกรรมสันทนาการของพวกพี่ๆ staff ที่เตรียมมาให้พวกเราค่ะ เข้าใจว่าทางค่ายในครั้งนี้มันเป็นเนื้อหามากๆเนาะซึ่งพวกพี่เขาก็อยากพยายาม entertain ให้เรา enjoy ให้เราตื่น ให้เรามีความสุขก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาอย่างจริงจังอะค่ะ ซึ่งมันทำให้เราคลายเครียดได้มากขึ้น แล้วก็สนิทกับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในค่ายด้วยกันมากขึ้นค่ะ
หนูรู้สึกว่าหนูเรียนรู้ได้ในแบบทุกๆหัวข้อที่ได้เรียนรับรู้มาเลยค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าหัวข้อแต่ละอันนี้แบบสำคัญมากเหมือนกันทั้งเรื่องการเงินทางด้านแบบ AI ทางด้าน Data แล้วก็ทางด้านแบบอาชีพในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาแล้วก็สำนักงานสถิติด้วย เพราะว่ามันก็เป็นการเปิดโอกาสทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่าสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วแต่มาพัฒนาเพิ่มเติมได้ครับ
ประทับใจวิทยากรนะคะ แล้วก็พี่ๆ staff ค่ะ เพราะว่าทุกคนให้ความรู้แน่นมาก แล้วก็ดูแลดีมากเลยค่ะ ขอบคุณที่โครงการนี้เปิดมานะคะทำให้เราได้เจอกันค่ะ
ก็อยากให้จัดไปอีกเยอะๆเลยครับ เพราะว่าพี่ๆทุกคนทีมงานน่ารักมาก แล้วก็เป็นกิจกรรมที่สนุกมากไม่เบื่อเลย แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ได้เจอก็น่ารักมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทางสำนักงานสถิติแห่งชาติด้วยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ